เสนอโดย โออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่น ผลจากการที่เบิร์ธเดย์ถูกลงโทษจากบิ๊กบราเธอร์ทั้งที่ต้นเหตุมาจากนุ้ยนั้นถูกต่อชนวนความขัดแย้งในอาหารมื้อเที่ยงเมื่อเกตเป็นผู้รับผิดชอบในการทำอาหารให้กับสมาชิกทุกคนแต่การทำอาหารของเธอในครั้งนี้เกตได้ใช้เสบียงที่เหลืออยู่ในบ้านไปเกือบทั้งหมดไข่ไก่ที่เหลือเพียง4 ฟองสำหรับอาหาร2 วันเกตกลับนำมาใช้ถึง3 ฟองเพื่ออาหารเพียงมื้อเดียว
เอาอิ่มมื้อนี้ก่อนไม่รู้มื้อไหนจะอด
และผลของรสชาติที่เกตทุ่มเทด้วยไข่ไก่ทั้ง3 ฟองออกมาแบบนี้
ว่าเกลือมากินกับข้าวดีกว่า
เกดเอาเลย เป็นไงอร่อยไหม
ก็ เค็มอ่ะ
เอา เค็มอ่ะ ตอนนี้แบบว่ากินกันไปเยอะแล้วอ่ะ
เปลืองเลย
เยอะๆเลย
อร่อย
จริง เป็นไง อร่อยไหม
ไข่คนเหรอ
อ๋อ ให้หวานกินหน่อยให้หวานกินอร่อย
จริงเหรอ
อร่อยมาก
บัว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันดังแล้ว
มันเค็ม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 ไม่รู้จะเค็มยังไงเค็มจริงๆเลย ลิ้นแตกเลยเนี่ยลิ้นเป็นแบบร้อนในเลย
เค็มใช้ได้ครับ เป็นแม่ศรีเรือนที่ดีครับ
ก็ เค็ม เค็มมากๆครับ
เป็นอาหารที่เด็ดมากที่ทำให้เบิร์ดเดย์ไม่กล้าติหรือไม่กล้าเอ่ยชมไม่กล้าคอมเมนต์อะไรสักอย่าง
น้องเขาเอาไข่มาทำอะไรไม่รู้เล่นๆน่ะซึ่งนุ้ยก็แบบ แล้วมันกินไม่ได้แบบตื่นขึ้นมาแล้วก็หงุดหงิดอะแบบว่าเคือง น้องเกดเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแบบคือนุ้ยเคยเป็นอะ แต่นุ้ยไม่มีอารมณ์มาล่าเริงแบบคือเดี๋ยวแบบล่าเริงเดี๋ยวแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือเอาของมากินเล่นเอาของมาทำเล่นซึ่งมันแบบ ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วอะ แล้วตัวเองก็ต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนกินเยอะถูกป่ะแล้วแบบว่า ตัวเองไม่แทบจะไม่กระดิกไม่กระเดี้ยวไม่ทำอะไรเลยแล้วก็นอนนอนเกือบตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วพอแบบพอมีกับข้าวกินอะไรกินก็แบบ เอามาเล่นเอามาแบบทำอะไรไม่รู้อะไรสาระแล้วทุกคนก็คือกินไม่ได้อะ
อาการเจ็บป่วยที่กัดกร่อนสภาพร่างกายของเกตในเวลานี้อาจจะไม่เจ็บปวดเท่ากับสภาพจิตใจของเธอที่ย่ำแย่จากแรงกดดันที่เธอไม่สามารถลุกขึ้นมาช่วยงานเพื่อนๆได้มิหนำซ้ำอาหารมื้อเที่ยงที่เธอตั้งใจทำก็ไม่มีเพื่อนคนไหนกินได้เลยสักคนเดียวความรู้สึกผิดจึงถาโถมเข้าใส่ตัวเธอ
อะไรพี่วันจะให้เฮ้ยแก เฮ้ยอะไร อะไรเกดเฮ้ย
ทำไมพี่
เห็นเว้ย ไม่เป็นไร เฮ้ย กันไว้ กันไว้ กันไว้
แล้วพอแบบอะไรกินยาอย่างเงี้ยต้อง แล้วแบบก็ต้อง เก็บรอแล้วอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่า มันอะไรหลายอย่างเพราะว่ามันไม่ได้แค่แต่โรคเกตพี่เข้าใจบางทีคนเรา
ไม่มันมีหลายเรื่องเลยอ่ะ
คนป่วยอ่ะมันทุกคนแหละ จิตใจอ่อนแอเข้มแข็งไงก็อ่อนแอเงี้ย
พี่เข้าใจว่ามันทรมานจริงๆอ่ะ
เข้าใจ
ไม่ใช่มันทรมานทางตัวแต่มันก็แบบ มันทรมานทุกอย่างที่แบบ
ใช่เพราะว่า
เนี่ยพี่ดูดิ
ถ้าคืนยังตรงเนี้ยมันเหมือนแบบว่า
ไม่ใช่ เรานั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเราเห็นคนมาทางด้วยอะ
ง่ายๆเลยคือแบกรับความรู้สึกของทุกคน ใช่ไหมไม่รู้เขาจะคิดยังไงเนี่ยแต่พอเห็นทุกคนเราต้องแบกรับ เข้าใจ
ทั้งๆที่เกดพักผ่อนแล้วทุกคนคงเห็นไม่ใช่ว่าเกดไม่พักผ่อนน้ำเกดก็ไม่ได้ตักไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเกดก็ต้องมานั่งมองคนอื่นเขาทำค่ะ
บิ๊กบราเธอร์ คิดว่าคุณเกดไม่พร้อม ที่จะ อยู่ในบ้านต่อไป
เกดคิดว่าเกดจะรอดูจนถึงเย็นนี้ได้ไหมคะว่า ถ้าเกดยังเข้าห้องน้ำแล้วคือมันยังปัสสาวะมันเลือดอยู่ เกดว่าเกดคงไม่รอแล้วอะค่ะบอกว่าเกดกลัวมาก
การได้ระบายความอึดอัดกับบิ๊กบราเธอร์โดยผ่านห้องเปิดใจทำให้เกตมีกำลังใจและลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เธอยังไม่รู้ก็คือสิ่งที่เธอทำลงไปนั้นได้ก่อความแตกร้าวไปถึงคนอื่นๆในบ้านด้วย เครื่องสำอางชีเน่ สนับสนุนโดย มาม่าต้มยำกุ้ง
ไม่รู้หรอก
ในบ้านเป็นข้าวผัดหมา ข้าวผัดหมาในบ้านอ่ะอาหารวันเนี้ย
อธิษฐานให้คุณพ่อตลอดให้คุณพ่อหายดี